ออกรถนะครับ จบทุกอย่าง 49,000 บาท 49,000 บาท 49,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับผมนะครับเคนะครับผมที่ปรึกษาการขายจากบริษัทอีซูซุเมโทรราชพฤกษ์นะครับผมวันนี้เราจะพามาพบกับรถ รุ่นพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถรุ่นนี้พิเศษยังไงนะครับผม ตัวรถนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นรุ่น Spark 1.9 DDI เกรด B นะครับเป็น Spark นะครับคันนี้เป็น Spark ที่เห็นอยู่ผมเน้นก่อนนะว่าเป็น Spark นะครับผมมันพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรถคันนี้นะครับผมมีการต่อตู้อลูมิเนียมทึบขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นตู้อลูมิเนียมทึบนะครับผม ซึ่ง เราทา ภายนอกเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับวัสดุที่ใช้นะครับ เป็นของดีทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับด้านหลังว่าเป็นยังไงแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีไฟส่องสว่างนะครับผมสีเขียวตัวนี้ ในเวลากลางคืนซึ่งเราเปิดไฟขึ้นมานะครับผมไฟสีเขียวจะติดซึ่งทำให้รถนะครับผมที่อยู่คันหน้าเราจะเห็นนะครับว่ารถคันนี้นะครับวิ่งมานะครับเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยครับผม ด้านนี้คือด้านหลังนะครับผมภายนอกนะครับเมื่อกี้เราเห็นไฟสีเขียวที่ด้านหน้าเราเนาะเวลาเปิดไฟนะครับซึ่งด้านหลังนะครับเราก็จะมีไฟ นะครับสีแดงนะครับอยู่ด้านบนทั้งสองด้านนะครับ เหมือนกันนะครับผมซึ่งเวลาเราเปิดไฟปุ๊บไฟสีแดงนี้จะติดขึ้นมาทำให้รถคันหลังนะครับมองเห็นเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวนะครับตัวกรนะครับผมแนะนำตัวกรนิดนึงกรเนี่ยตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับกรตัวนี้ดียังไงนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกซึ่งแข็งแรงนะครับและปลอดภัยเป็นล็อกฝั่งใครฝั่งมันนะครับแล้วตัวกรเนี่ยซึ่งคล้องไปเลยนะครับผมจะไม่เหมือนกับกรบางรุ่นนะครับที่เป็นกรแยกออกมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในดีกว่านะครับ ขออนุญาตครับ นี่คือด้านในนะครับผม ด้านในนะครับ โอเคขออนุญาตครับ เปิดฝาท้ายนิดนึงเปิดฝาท้ายนิดนึงโอเค ที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่ารถคันนี้พิเศษนะครับพิเศษยังไงนะครับรถคันนี้ เป็นรถรุ่น Spark โดยปกตินะครับ รถ Spark นะครับผมจะมีซุ้มล้อนะครับจะไม่เหมือนรถหัวชัสซีนะครับที่มาแต่ หัวแล้วไปต่อตู้เอาคันนี้เป็น Spark นะครับโดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำเป็นกระบะพื้นเรียบแบบนี้นะครับผมเราจะมีตัวซุ้มล้อ ขึ้นมานะครับพี่ๆนึกออกไหมครับพอมีตัวซุ้มล้อปุ๊บในการบรรทุกของเนี่ยมันจะได้น้อยลงนะครับ ซึ่ง คันนี้เราทำเป็นพื้นเรียบเลยนะครับพื้นเรียบเลยแล้วการบรรทุกของเนี่ยจะได้เยอะขึ้น แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับดูได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็นะครับภายใน ก็จะมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับผมมีไฟส่องสว่างให้นะครับเวลากลางคืนเผื่อจะใช้งาน นะครับ ผมขออนุญาตนะครับอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวสเปคตู้ให้นะครับผมว่าความสูงเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่นะครับความสูงภายในนะครับผมจากที่ผมยืนจากพื้น ผมใช้คำว่าพื้นกระบะนะครับผมจนถึงหลังคานะครับความสูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณ1.70 เมตร นะครับซึ่ง จะเกือบเกือบเท่าตัวผมละซึ่งผมติดนิดหน่อยเองนะครับผมแล้วก็ความกว้างนะครับระหว่างซ้ายมาขวาอยู่ที่ประมาณ1.56 เมตรนะครับ1.56 เมตร 56ความสูงนะครับจาก พื้นถนนนะครับขออนุญาตครับผม จากพื้นถนนนะครับผมจนถึงหลังคา2.45 เมตร นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งสเปคเพิ่มเติมนะครับวันนี้เรามีสเปคที่ลูกค้าสั่งบุไม้อัดไม้ชมกันเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยนะครับผม เชิญครับขออนุญาตครับโอเค นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งบุไม้อัดมานะครับบุซ้ายบุขวาแล้วหลังคนขับนะครับผมที่พื้นมีด้วยอีก1แผ่นนะครับที่พื้นความหนาของไม้อัดนะครับอยู่ที่1เซนนะครับอยู่ที่1เซน ฝั่งซ้ายขวาและด้านหลังคนขับนะครับไม้อัดหนา3มิลนะครับ การบุไม้อัดนะครับ ดียังไงเวลาที่เราบุไม้อัดแล้วนะครับเราบรรทุกของเนี่ยนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าของจะไปกระแทกกับตู้มิเนียมทั้งซ้ายและขวานะครับและด้านหลังกระจกนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่บุเนี่ยนะครับ ของอาจจะไปกระแทกกับตัวกระจกเกิดความเสียหายได้ นะครับ หลังจากที่บุไม้อัดแล้วนะครับผมขออนุญาตนะครับโอเค ความกว้างภายในตู้นะครับจากซ้ายมาขวาหลังจากบุไม้อัดแล้วนะครับผมอยู่ที่1.52 เมตร นะครับโดยประมาณนะครับและจากพื้นนะครับจากพื้นกระบะนะครับผมจนถึงหลังคานะครับอยู่ที่1.69 เมตร โดยประมาณนะครับผม ตัวไม้อัดที่พื้นตัวนี้นะครับผมโอเค สามารถยกออกได้นะครับซึ่ง ทางเรานะครับผมทำเป็นบานพับให้ลูกค้าด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการวางของได้มากขึ้นหรือว่าไม่ต้องการใช้ไม้อัดสามารถนะครับยกออกมาได้เลยแค่นี้เองนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมแบบนี้เลยสวยงามและดูดีนะครับ ตัวสเปคตู้นะครับไม่ว่าภายนอกหรือภายในนะครับตรงนี้ลูกค้าสามารถเป็นคนกำหนดเองได้ทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะไม่บุเป็นไม้อัดนะครับเปลี่ยนเป็นตะแกรงก็ได้ นะครับอยู่ที่ความเหมาะสมในการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะครับตรงนี้ไม่ได้มีถูกกำหนดไว้ต้องเป็นแบบนี้แบบเดียวนะครับ อยู่ที่ท่านเลยว่าต้องการใช้งานแบบไหนสามารถบอกเราได้นะครับเราทำให้ได้ทุกอย่างเลย นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับผม วันนี้ผมมีโปรโมชั่นให้พิเศษให้กับทุกคนเลยนะครับผมใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาทนะครับผมเน้นคำว่าออกรถนะครับผมจบที่ 49,000 บาท นะครับผม ผ่อน84งวดนะครับผมอยู่ที่ 8,090 บาท นะครับและผมพิเศษ ให้อีกอย่างหนึ่งคือ ผมเสริมแหนบให้ด้วย นะครับซึ่งการเสริมแหนบและต่อตู้ตรงนี้ผมทำให้ถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับจดกับทางขนส่งให้เลยนะครับจดเสริมแหนบนะครับผมจดต่อตู้นะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ ยังไงผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม ติดต่อผมได้นะครับเบอร์โทร 0933239165 นะครับ ขอบคุณมากครับ ซื้อกับเคโอเคแน่นอน